โมง 12ค่ะ
เรือใหญ่ด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่เป็นเหรียญเหมือนกันอ๋อครับครับ
เสมียนเรือนี่หน้าตาดีทุก
มารับเอง
เรือมารับเองเลยนะคะ
อันนี้รอเวลาเข้าอยู่ครับ
เรือมารอด้วยค่ะ แผน คุณชาญชัยคำทองค่ะ เรือพอโชคสสินันท์ค่ะ
ไม่มา ได้แก้ไขตั้งแต่ต้น
ได้ครับ
ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้
ตอนนี้กระจายเข้ากองทัพเรือไปครับตามเวลา
ตอนนั้นมา อ๋อตอนนี้มาเป็นศูนย์ความมั่นคงนะครับ
ก็คดีเก่ายังไม่จบเลยนะพี่ โนรีนาวา เกี่ยวเนี่ยกับไล่จับไปสองรอบแล้วเนี่ย
อ๋อรอบแรก
รอบแรกไอ้เรื่องไฮโดรนาวาก็หนีไปกรุงเทพทีนึงไงไปลากกลับมาคดียังไม่จบเลยนี่หนีอีกแล้ว
เข้าไป หา และก็แจ้งอะไรและเอาหลักฐานในการแจ้งนั้นไปหาหน่วยงานที่เขามีหน้าที่ เอาไปตมไป แรงงานไปปกครอง แล้วก็มาประมงอันนี้รัฐ ทุกหน่วยนะ
ผมลงไปแล้วมัน
พอตั้งไปปุ๊บเนี่ยคุณโดนเขาดำเนินคดีมาปุ๊บเนี่ยแล้วคุณค่อยมาไปแจ้งเนี่ยมันก็เหมือนกับหนักก็เป็นเบา อันนี้ผม พูดก็ประมาณนี้ ลอง
ครับ
ก็ฉะนั้นทุกตอนนี้ขอให้ทุกคน ที่เคยทำเอาทุกลำเลยดีกว่าเอกสารที่เรามีตรวจสอบตัว